ดี ไอ วาย สายทานซาวด์
Check one two สวัสดีครับผมเพื่อนๆครับผม สวัสดีครับ ดี ไอ วาย สายทานซาวครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับผมนะฮะ นำเอา ปรีแอมป์แยกซับอิสระครับผมมานำเสนอเพื่อนๆครับผม นะฮะใกล้วันสงกรานต์แล้วครับผมเพื่อนๆครับผมนะฮะ ใกล้วันสงกรานต์แล้วนะครับผมเพื่อนๆครับ ผมเลยนำเอา ปรีแอมป์แยกซับอิสระครับผมมานำเสนอเพื่อนๆนะครับผมเพื่อจะได้ใช้กันในวันสงกรานต์ครับผม ราคาไม่แพง นะฮะ แต่คุณภาพเสียงนี่ โอ้โหมันเกินราคาแน่นอนครับผมสำหรับ ปรีแอมป์แยกซับอิสระนะครับผม นะฮะ ผมก็จะรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันครับผมว่าเป็นเช่นไรนะครับผมเพื่อนๆครับ ดูกันเลยครับผมนะฮะสำหรับปรีแอมป์แยกซับอิสระครับผมเพื่อนๆครับผมนะฮะ ตัวนี้เป็นด้านหน้านะครับผมนี่ตัวนี้เป็นด้านหน้านะครับผมก็มีสวิตช์นะฮะเปิดครับผมนี่ สวิตช์เปิดเราก็คงจะรู้กัน ทุกท่านทุกคนนั่นแหละครับผมนะสวิตช์เปิดก็มีไฟ standby ครับผมนะ มี ยู เอส บี ครับผม สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้นะเพื่อนๆผม แล้วก็การ์ดได้ในการ์ด นะฮะ การ์ดก็เสียบได้ครับตรงข้างล่างนะครับ ยู เอส บี ข้างบนการ์ดนะฮะนี่ นะฮะสามารถเสียบได้นะฮะ มีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะเพื่อนๆครับผมมีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะฮะ ไมโครโฟน ได้สองตัวครับผม นะฮะ ไมโครโฟนได้สองตัวนะฮะเพื่อนๆมี volume ปรับไมโครโฟนนะฮะไมโครโฟนหนึ่งไมโครโฟนสองนะฮะ ไมค์หนึ่งไมค์สองนั่นแหละครับผม มีเสียงแหลม นะเสียงกลางเสียงเบสนะฮะ มี Echo นะ นี่ มี Echo เราชอบ Echo แล้วก็เปิดครับผมเช็ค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  Echo เราครับผมนะ มันจะเพาะหรือไม่เพาะแล้วก็ กดดูครับผมเช็ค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 นะ นะ เพราะว่าช่วงนี้นะเพื่อนๆครับผมนะใกล้วันสงกรานต์แล้วผมถึงแนะนำ นะฮะ สำหรับปรีแอมครับผมราคาก็ไม่แพงนะฮะ ราคาก็ไม่แพง นะฮะ หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ บาทนะฮะในราคานี้ก็มีโค้ดส่วนลดนะเพื่อนๆครับผมนะฮะ โค้ดส่วนลดแน่นอนนะฮะผมเพื่อนๆแล้วก็มีโค้ดส่งฟรีสำหรับปรีแอมแยกซับอิสระเสียงดีแน่นอนนะครับผมเพื่อนๆครับผมนะฮะ มีโค้ดส่วนลดก็ น่าจะเพื่อนๆบางท่านก็น่าจะได้ผมเห็นนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับผมนะฮะ บางท่านก็ได้ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทโอ้โห หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทผมว่าสุดคุ้มมากครับผมเพื่อนๆครับผม แต่ผมแนะนำนะฮะใช้ นะใช้ user ใหม่ครับผมเพื่อนๆครับผมนะใช้ user ใหม่เท่านั้นครับผมถึงจะได้ลดราคามากๆนะฮะเพื่อนๆครับผมนะถ้า user เก่าก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาท นะฮะแต่ถ้าใช้ user ใหม่ <coughs> ก็จะได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะ ก็ขึ้นอยู่กับ จังหวะด้วยมั้งผมว่า <laughs> แต่อย่าลืมครับผม อย่างน้อยๆใช้ user ที่ไม่เคยสั่งซื้อกับ TikTok นะครับผมผมได้แน่นอน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะฮะเพื่อนๆครับผม นี่ ก็สามารถปรับเบสกลางแหลมนะฮะเพื่อนๆแล้วก็ ต่อมา ก็ balance ครับผม balance ซ้ายขวานะฮะเพื่อนๆครับผมนะฮะ balance ซ้ายขวา นะฮะ ตัวนี้เป็น master นะฮะตรงกลาง นะเพื่อนๆครับผม master ใหญ่เหมือนกับ mix นั่นแหละครับผม mix แล้วก็ปัดไว้ศูนย์ ดี บี แต่ผมแนะนำไว้ เก้าโมงเช้าก่อนนะครับผม บางครั้งเพื่อนๆที่ซื้อไปแล้วต้องการใช้ไมค์นะเราก็เปิดไว้ เก้าโมงเช้าครับผม นะ เปิดไว้สักเก้าโมงเช้าก่อนนะแล้วก็มาหมุน volume ไมค์ครับผม นี่ มาหมุน volume ไมค์ ทดสอบเช็ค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 นะทดสอบให้เสียงแบบมันขึ้นมา ถ้ามันมีเสียงวิด เราก็ลดครับผม ลดเสียงแหลมก่อนนะถ้ามีเสียงวิดเราก็ดูเสียงแหลมก่อน นะเสียงเราเพราะแล้ว ถ้าเสียงเรายังไม่เพราะ เราก็ปรับได้ครับผม ถ้ามันนังวิดมันมันพลิกนะเสียงแหลมพลิก อืดถ้ามันมีเสียงอืดเนี่ยออกใหม่ เบสเบสมากเบสโด่งมากนะถ้ามันเสียงวิดแหลมโด่งมากเราก็ลดครับผม ขอให้มันเพราะๆเนี่ยเหมือนกับที่ผมพูดตอนนี้นะครับ พยายามเน้นหูฟังก่อนนะเพื่อนๆถึงจะรู้ว่าน้ำเสียงเพราะไหมถ้าเราไปฟัง อ่ากลางแจ้งเราก็จะเห็นว่า สำหรับ นะฮะแต่ผมแนะนำให้ไว้เก้าโมงเช้าก่อนครับผมเพื่อนๆครับผมนะฮะ นี่ ไว้ตรงเก้าโมงเช้านะฮะแล้วเราก็ปรับไมค์นะฮะ ปรับไมค์ให้เพราะนั่นแหละครับผมแล้วก็พูดไปพูดไปนะฮะผม ไมค์เพราะแล้วเปิด Echo นะเราเพราะแล้วแล้วก็ มาเปิด volume เนี่ยเพลงครับผมนี่ volume เพลง นะฮะเราต่อบลูทูธไปเรียบร้อยนะเพื่อนๆจะต่อบลูทูธก็ได้นะฮะ นี่ volume เพลงตรงนี้ครับผม volume นะฮะอันสุดท้ายเนี่ย สมมติเพื่อนๆนะฮะต่อบลูทูธแล้วเนี่ยครับเราก็กด มันก็จะมีปุ่มกดเนี้ย ด้านท้ายครับผมนี่ เราก็ต้องกดลงด้วยนะตรงนี้นะ นี่ กดลงไปครับผมมันแรกนะครับบดปุ่มเข้าไปต้องกดหานั่นแหละครับผมบลูทูธจะขึ้น บี ที บี ที ห้าจุดศูนย์ นะฮะเราต้องดูเลยนะ พอเราเปิดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หมุน volume ครับผมนี่นะตัวแรกเนี่ยฮะ volume เสียงสัญญาณเสียงนะฮะ สัญญาณเสียงบลูทูธสัญญาณเสียงสายด้านหลังนะฮะเราต้องหมุนตัวนี้ครับผมเพราะว่าไมค์ master ตัวนี้ ปุ่ม master หลักตัวนี้ เราใช้ไมค์เรียบร้อยแล้วไมค์เราพอแล้วอย่าไปหมุนเพิ่มนะฮะ เดี๋ยวมันจะวีดครับผม โทรศัพท์ส่งสัญญาณเปิดให้สุดเลยฮะ เพราะว่าไมค์ถ้าไมค์เราไม่วิดเราเปิดไว้เก้าโมงเช้าครับผมไมค์เราไม่วิดเราปรับเพาะเรียบร้อยแล้วไมค์สองตัวปรับ เสียงเหมือนกันแล้วเรียบร้อยเพาะเรียบร้อยแล้ว ดังพอประมาณที่เราต้องการแล้วนะอย่าไปหมุนเพิ่มนะตัวนี้ master นี่ไม่ต้องหมุนเพิ่มนะฮะเพราะว่ามันจะ ควบคุมทั้งไมค์และก็เสียงตัวนี้ volume volume โทรศัพท์เปิดให้จำครับผมเปิดให้สุดเลยนะฮะเพื่อนๆครับผมนะผมจะแนะนำก่อนนะฮะ แนะนำเพื่อนๆบางครั้งเราซื้อไปแล้วโอ้เล่นไม่เป็นนะเล่นไม่เข้าใจอะไรประมาณนี้นะแต่มันเล่นง่ายนะผมบอกตรงๆเลยนะ แล้วก็ มาหมุน volume ให้ขึ้นครับผมเปิดโทรศัพท์ volume โทรศัพท์ให้ให้สุด นะครับผมเพื่อนๆครับ แล้วเราก็หมุนตัวนี้มันดังค่อยบางแรงแล้วก็หมุนขึ้นเลยครับผมนะดังค่อยแล้วก็หมุนขึ้นนั่นแหละครับผม ดังแรงแล้วก็ลดลงครับผม เอ๊ะเสียงแหลมนะต่อมาก็เป็นเสียงแหลมเสียงแหลมยัง ซิบซิบซิบไม่พอนะยังไม่บาดหูแล้วก็หมุนให้มันจนบาดหูก่อนครับผม ซิบซิบซิบแบบให้เราแบบ พอใจนู่นแหละครับผม พอเราพอใจแล้วทำไงครับผมนะพอใจพอพอพอใจแล้วมันดังเกินไปเราก็ลดลงครับผมนะ ให้มันดังซิบซิบจนแบบเราพอใจจนหูอื้อก่อนนะ ลองก่อนลองก่อนนะพอพอพอใจแล้วมันดังเกินไปเราก็ลดลงครับผมนะ ให้มันดังซิบซิบจนแบบเราพอใจจนหูอื้อก่อนนะ ลองก่อนลองก่อนนะ <laughs> นะแล้วก็ลดลงซิบซิบจนแบบเราพอใจจนหูอื้อก่อนนะ ลองก่อนลองก่อนนะ <laughs> นะแล้วก็ลดลง